ทางจังหวัดสุรินทร์ครับได้มีการจัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ให้บริการความรู้เกษตรกรและก็แก้ไขปัญหาด้านการเกษตรครับ ที่บริเวณลานกิจกรรมอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงบ้านทำเนียบหมู่ที่ 2 ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ นายพิจิตรบุญทันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2566 ไตรมาสที่ 3 ให้บริการแก่เกษตรกรครับเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วทั่วถึงครบถ้วนสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรอย่างเช่นการวิเคราะห์ดินการวินิจฉัยโรคพืชโรคสัตว์โรคสัตว์น้ำและการนำความรู้ที่ได้ครับไปปรับใส่ในพื้นที่การเกษตรของเจ้าของได้อย่างยั่งยืนนั่นเองโดยงานนี้ครับก็มีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในจังหวัดสุรินทร์ได้เข้าร่วมพิธีพร้อมกับก็มีเกษตรกรในพื้นที่ครับเพิ่นมารับบริการจำนวนกว่า500รายจากทั้งเบิด20หมู่บ้าน นอกจากกิจกรรมต่างๆที่เพิ่นมีการจัดแล้วนะครับมีกิจกรรมเสวนาพร้อมด้วยนะครับนั่นก็คือหัวข้อการเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้านการเกษตรมีการประกวดไก่พันธุ์พื้นเมืองหรือไก่ชนหรือไก่ตีบ้านเฮานี่แหละครับเพื่อเพิ่มมูลค่าการประกวดบักพร้าวน้ำหอมทั้งทลายนะครับการประกวดกล้วยน้ำว้าหามทั้งเครือการประกวดจัตรกาพืชผักและกับผลไม้น้ำนะครับในโอกาสนี้นะครับก็ยังมีการมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักให้กับเกษตรกรต้นแบบในตำบลเฉนียงมีการมอบพันธุ์ปลาจำนวน 50,000 โตมอบเวชภัณฑ์สัตว์จำนวน1ชุดและก็ยังมีการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ชนะการประกวดทางการเกษตรอีกน้ำครับ